กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับแต่งตัวไก่มาอีกแล้วมาพบกับไก่สายเติมกันอีกแล้วครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มทีมแบกแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนี่เลยคุณผู้ชมครับผมเป็นไก่สายเติมใช่ไหมแต่คนนี้คือไก่จริงๆฮะ <laughs> น้องผมเองนะทุกคนนะดูแรงก็รู้ว่าไก่จริงไม่จริงนะครับอายุสิบขวบเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเขาไปแบกด้วยแล้วกันพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
Okay.
พร้อมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้ จี เอ็ม เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการมาแล้วกว่าเจ็ดปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติม add Line ไปได้เลยครับ แอท PowerPay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีผลงานนะฮะ ตื่นตึ๊ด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  มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับคอนเทนต์ไก่สายเติมนะครับกับคอนเทนต์ที่แต่งตัวไก่ไปสุ่มแบกเพื่อนร่วมทีมที่เราสุ่มเจอในเกมนะฮะเอ้ยอย่างงนะพูดยาวไปหน่อย
Okay.
<laughs> ก็สำหรับใครที่รอนะครับการเปิดไมค์กวนโอ้ยของผมนะครับรออีกนิดนึงเพราะว่าผมเผลอไปอัพ
Okay.
iOS นะเดี๋ยวรอซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนถ้าเกิดว่ามันทำได้เดี๋ยวจะมาจัดให้แบบเต็มระบบแล้วกัน วันนี้ก็มาอยู่กับไก่สายเติมเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เปิดไมค์ เพราะว่าอย่างนั้นแหละอัพ iOS ไปมันเปิดไมค์คุยกับเพื่อนไม่ได้แล้วเหมือนว่าบาร์กลางจะมีคนแล้วเราเป็นคนชอบความเดือดดาลซะด้วยขอลงบาร์กลางเลยแล้วกันครับไปซองยาวสวย ขอใช้ซองยาวแล้วกันนะเกมนี้ทุกคน โทก้อนเล่นมาเยอะละซองยาวไม่ค่อยได้เล่นจนทุกวันนี้นี่ไม่รู้จังหวะแล้วเนี่ยซองยาวแม่งยิงยังไงวะเหมือนจะยิงกันด้านหน้าครับบ้านตู้ชุบหรือเปล่า นี่ไง วิ่งมาหนึ่งตัว เอาติโซเนีย วิใช่ครับมันเปิดวงชุบแล้ว วิ่งยิงลงไป วิเดี๋ยวเดี๋ยวตามตรงนี้ก่อนเดี๋ยววงชุบแม่งทำงาน นี่ลัดให้ด้วยเป็นไงว้าว มาตัวไหนมาตัวไหนดาวหนึ่ง แม่งมันเอาผมเกือบตาย อืมมันจะมียิงมาบ้านเรื่องนะครับแล้วเพื่อนเราเท้าขึ้นครับ ใจเย็นยื้อไว้ เห็นมาร์กอยู่จากการคำนวณน่าจะหลังกำแพง ปึ๊บ นี่ไงยิงแบบจิตสัมผัส ไม่รู้จักหรือไงริ้วจิตสัมผัสอ่ะแต่เนี่ยเติ้ลจิตงุบเงี้ยว <laughs> แต่อย่าผวนนะถ้าผวนในบันเทิงแล้วจะมียิงกันอยู่บ้านเรื่องนะยังไงยิงกันอยู่แจมดีรออะไร เพื่อนเราดาวอ่ะแป๊บนึงนะผมเห็นห่างมาแล้วเมื่อกี้แวบๆเพื่อนรอก่อนนะเพื่อนขอจัดการตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปชุบไม่ต้องกลัว นี่สั่นครับ จะเอ๋แม่สาวน้อยปึ๊บ ไปไหนละจ้าแม่ยาหยี แม่ยอดยาหยีรู้จักเติ้ลลูกซองยาวไหม <laughs> ซองยาวร้อยเมตรนะไม่ใช่อะไร คือยิงไม่เคยโดนหัวอัดตัวล้วนๆนะครับผม เติ้ลซองยาววงเล็บยิงไม่โดน ไปชุบเพื่อนแล้วกันครับ ส่วนเพื่อนเราก็อย่าอยู่ห่างไกลเรานะอยู่ใกล้เราไว้เราโหด ทุยเหมือนเก่ง อุ้ยมีเกาะสามครับสวย แล้วไม่มีใครเก็บเหลือลงตรงนี้อย่างเยอะ ไปเปลี่ยนเมืองแล้วกันครับคุณผู้ชมเมืองนี้เหมือนจะหมดคนแล้ว ข้างบนนี่ว่ะ ข้างบนน่าจะมีนะผมว่านะ ผมรอคนเดียวเลยอะห้าคิวอุ้ยแล้วมีตัวเหยียบ airdrop นี่ว่าตรงนี้ นึกว่าเพื่อนเหยียบวะ นี่ไงวิ่งกันวิ่งกันเป็นแถวแป๊บนึงนะไอ้วะก่อน เฮ้ยมันไม่เห็นผมหรอ ไอ้ตัวนี้ยืนนิ่ง ดาวครับดาวหนึ่ง มันน่าจะปกป้องเพื่อนมันอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย ผมเอามาเลยละกัน ปึ๊บ เอาดาวแล้ว ว้ายล่างมาแป๊บนึงอุ้ยบนแล้วแหละบนแล้วแหละ ที่ไหนวะ น่าจะบนหินนะถ้ามันยิงลงมาได้อะ ยังไงบนจริงด้วย แป๊บนึงไอ้วอลก่อนอันนึงแถมล้ม เฮ้ย ผมไปสามเม็ดไม่รู้กี่ตัวนะน่าจะเหลือสองตัวแหละ เพราะว่าถ้านี่เป็นเพื่อนมันนะ ผมขี้เกียจวิ่งขึ้นเข่ามากเลยทุกคนไม่ต้องกระโดดอะเข่าตรงเนี้ยวายเรามีสั่นว่ะทุกคนสับขาหลอกให้มันคิดว่าเราขึ้นฝั่งนู้นแต่จริงๆแล้วเราขึ้นฝั่งนี้ เป็นไง step step แบบโง่ๆนะฮะ <laughs> อุ้ยตรงนี้ก็ไม่สั่น นี่ไง เอาไปหนึ่งครับ มาดิมาดิดาวสองไปดิ มีตัวหนึ่งอะ หนึ่งนะ โอเค แล้วเพื่อนเราดาวเอาตายไปหนึ่งด้วย ตายสองเลยทีนี้ ไม่เป็นไรเพื่อนเราชุบเราชุบได้เรามีเหรียญเยอะไม่ต้องห่วง แต่ว่าความจริงเราก็จะเก็บไว้อัพสกานะแต่นายมาตายแบบเนี้ย บัตเทิล เดี๋ยวไปชุบเพื่อนข้างล่างแล้วกันนะคุณผู้ชม มอไซค์มีพอดี หวังว่าจะไม่มีตัวดักนะ เพราะว่ามอไซค์เราล็อกเป้าด้วย ขี่ไปนี่หัวเปิดได้ง่ายๆเลยนะ <laughs> ไม่ต้องกดไลค์เพื่อนแต่เราจัดการให้ไม่ต้องห่วงเรามาเพื่อแบกอยู่แล้วจะเอ๋อ่าไม่มีไม่มีไม่ยอดย้ายหยีว่ะ ชุบสี่ร้อยไม่ได้ชุบรวยเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมอุ้ยเราใครยิงเพื่อนใครยิงน้องเมียผมน้องอายุสิบขวบเองจะยิงเขาทำไม แป๊บนึงเนาะนี่ไง นี่ไงพ่อหนุ่มคนนี้ไงพ่อหนุ่มคนนี้ไงตายไป อุ้ยมีอีกครับคุณผู้ชม อุ้ยไอ้วัวได้ โอ้ยมันยิงรัวไม่ได้แล้วว่าปืนเนี้ยหงุดหงิดมากอะเวลายิง หรือว่าใครมีสูตรใครมีเทคนิคบอกกันได้นะ นี่แปลงร่างมาครับ ร่างแตก ร่างแตกแต่ผมสโคบไม่โดนมันเป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นนานไง นานๆเล่นทีก็แบบนี้แหละนะ เว้ยติดตัวเนี้ยติดตัวเนี้ยเอาลัดได้มาดิ ลัดหมดไม่สนลูกใครเหลือตัวหนึ่ง อืม มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนอุ้ยจะตาย หมายถึงผมเนี่ยจะตาย สิบคิวเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมใครไม่ได้มากันในวอลเราเนี่ยแม่งเป็นงานว่ะเออดีว่ะ เดี๋ยวชุบไปเรื่อยไปตายไหมไปเดี๋ยวจะชุบให้ เหลือสิบห้าคนครับบนแมป สิบห้าคนสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีให้เรายิงอีก อยากออกช่องหรือเปล่าอยากออกช่องวิ่งมาตรงนี้ แม่งยิงผมตายเลยเนาะเกาะสี่มาอยู่ดีก็ได้เกาะสี่ เดี๋ยวเราไปซื้อที่อัพปืนแล้วกัน จะจบเกมอยู่แล้วเพิ่งได้อัพเนี่ย โอเคได้สามอันเลยนะอันสามร้อยแม่งถูกกว่าทั้งสองร้อย เออ มันถูกกว่าเยอะเลยนะเอาจริงๆเบอร์เบอร์สามเป็นไรอะเบอร์สามโดนอีกแล้วเราวิ่งผ่านมาไม่เจอ ตรง mark เหรอ ใช่ปะบ้านสามหลังใช่ปะ วายมีตัว นี่ไงว้าวใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นไม่ยอดยาหยี เราซ้ำไม่ได้ด้วยแป๊บนึงนะพันยาใหญ่ก่อนเลยเดี๋ยวหลังมาแจมแต่หลังไม่น่ามานะถ้ามาแม่งก็สุดจัดละวิ่งออกวงมาแจมเนี่ย ซ้ำแม่งก่อนเลยละกันมาดิโอ้ยสวยผู้ผาสวย เป็นไงเป็นไงน้องเมียผมเป็นไง เอาเรื่องมาละ ยิงเอายิงเอาไม่ดาวไม่ดาวไม่ตายไม่ได้ครั้งเดียว ยังเอาว่ะผู้ผาว่ะแต่คนน่ะอยู่ไหนเห็นไอ้วอเห็นแล้ว น่าจะกันคนข้างบนนี้ปะข้างบนมีคนปะ ตายนี่ไงมีโจรมีคน ถล่มเลยครับ น่าต้องใช้ได้ใกล้ เหลี่ยมบาชูก้าไม่ดีนะครับตรงนี้ ติดเนิน ปีน เฮ้ยมีตัวบนป้อม ยังไงล่ะมาโผล่แต่หัวอย่างงี้ก็ก็คมคมอยู่นะ ว้าย มีตัวหนึ่ง หายแล้ว จิบหายแล้ว อุ้ยสวย ปึ๊บ ล้อมก่อนขอปัญญาใหญ่ก่อนจัดการไปก่อนนะ หวังว่าจะไหว เย้อ้าวเหลือตัวเดียว ไปมาเหลือตัวเดียวมันตายไวจังวะ ไง บาซูก้าไปกินไปรุ่น เว้ยตะโขบไม่โดน อะไรครับเนี่ย กดตะโขบไม่ไปสักทีเว้ย ปึ๊บ เฮ้ยติดเราเสียแล้วไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเอา โอ้โดนล้านเลย <laughs> มาดิมาอยู่กับไก่หน้าเหลืองเห็นไหมครับอย่างกับเป็นดีซ่าเนี่ย ไก่ตัวนี้ไม่ได้กินข้าวนะฮะ <laughs> ที่หนึ่งไปดิ เป็นไงนานๆเล่นก็ยังยังอยู่ฝีมือมันยังอยู่ใช่ไหมโอเคครับคุณผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายทุกคน
Okay.